เด็ก 66 อยากสอบติดทำไงดี ใครเป็นเด็ก 66 เข้ามาทักทายพูดคุยกัน วันนี้ครูไลฟ์โดยไม่ได้บอกนะคะสำหรับน้องๆม.5 กำลังที่จะขึ้นม.6 หรือเด็ก 66 ใครที่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเด็กที่จะสอบใหม่หรือเด็กที่เตรียมตัวลองมาดูสิว่าเราจะเตรียมตัวยังไง วันนี้ครูได้แยก9วิชาสามัญที่ออกสอบ รู้ไหมว่าการออกสอบ9วิชาสามัญมีเรื่องอะไรบ้างไลฟ์วันนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้าด้วย เด็ก 66 อยากสอบติดทำไงดีใครเป็นเด็ก 66 เข้ามาแล้ว ทักทายสวัสดีกันนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วแล้วมีน้องมีพี่มีเพื่อน มีคนที่เรารัก มีคนที่เรารักกำลังจะสอบเข้ามหาลัยกำลังจะขึ้นม.6 หรือเป็นเด็กแผนวิทย์คณิต ฝากแชร์ ฝากแท็ก ฝากตามเขาเข้ามาด้วย วันนี้ครู list ออกมาทั้งหมดเลยว่า 9 วิชาสามัญของปี 64 ปี 65 เพิ่งออกเรายังไม่รู้รายละเอียดเนาะ ปี 64 เนี่ยเขาออกอะไรบ้าง ออกอย่างละกี่ข้อ มีปรนัย มีอัตนัยยังไง เราจะได้เตรียมตัวถูก โดยเฉพาะเด็ก 66 ก็คือเด็กม.5 ขึ้นม.6 หรือเด็กม.4 กำลังจะขึ้นม.5 อันนี้ถ้าหนูรู้ก่อนเนี่ย หนูก็เตรียมตัวถูกนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายสวัสดีกันนะ ทักทายสวัสดีกัน วันนี้ครูไม่ได้บอกล่วงหน้าด้วย ก็คือพอดีเสร็จก็ไลฟ์เลย เดี๋ยวครูจะออกมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ เริ่มเคลียร์งานที่โรงเรียนเสร็จแล้วนะ โอเคไหม ถ้าครูไลฟ์ครูก็จะไลฟ์ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งประมาณนี้แหละ เปิดแจ้งเตือนไว้ด้วย กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ไหนใครเข้ามาแล้วทักทายสวัสดีกัน ใครเป็นเด็ก 66 บ้าง เด็ก 66 คือเด็กม.5 กำลังจะขึ้นม.6 เด็กม.5 กำลังจะขึ้นม.6 เราจะได้รู้ว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรให้เราสอบติดคณะที่ชอบมหาลัยที่ใช่หนึ่งเลยนะลูก เวลาที่หนูมีเป้าหมายแล้วเนาะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะหาตัวเองให้เจอ มีใครยังหาตัวเองไม่เจอไหมอ๋อฝนสวัสดีค่ะ พอเราหาตัวเองเจอเสร็จปุ๊บ พอเราหาตัวเองเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้มาลุยแล้วก็มาวางแผนลุยไปด้วยกัน เดี๋ยวครูทักทายก่อนนะ ฝนสวัสดีค่ะ เหมยโยกสวัสดีค่ะ ครูมาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวหนูจะติดตามไปติวความถนัดแพทย์แล้ว เยี่ยมมากเลยหยกเหมยครูเป็นกำลังใจให้ อันนี้ใครเอ่ยวรนวรนสวัสดีค่ะ ครูอ่านชื่อถูก ครูอ่านชื่อผิดบอกครูด้วยนะ บอกครูด้วย เข้ามาทักทายและวันนี้จะมาให้เลยว่า 9 วิชาสามัญเขาออกอะไรบ้างเราจะได้เตรียมตัวถูกใครที่มีเพื่อนเป็นเด็ก 66 นะเด็กม.5 กำลังจะขึ้นม.6 ตามกันเข้ามาค่ะเราจะได้มาดูเลยว่าที่ออกสอบเนี่ยมีอะไรวันนี้ครู list ออกมาให้นะ list ออกมาให้เลยหนูมาดูนะเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะสอบอะไรหนึ่งสิ่งแรกสิ่งสำคัญที่ครูจะออกมาเน้นย้ำเสมอคือต้องหาตัวเองให้พบและต้องรู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะสิ่งสำคัญเลยใครที่เป็นเด็ก66ยังหาตัวเองไม่เจออยู่ไหมเนี่ยฮะยังหาตัวเองอยู่เนี่ยต้องหาตัวเองให้เจอก่อนนะลูกชั่งใจให้ได้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเดี๋ยวมีเวลาช่วงเช้าเดี๋ยวจะออกมาไลฟ์เรื่องการหาตัวตนให้พบให้อีกนะคะพอเราได้เสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรทีนี้เราตั้งเป้าหมายลูกการสอบเนี่ยการสอบเข้ามหาลัยจะมีโฟกัสอยู่2สิ่งนะมี2สิ่งถ้าเป็นการสอบนะถ้าใครไม่สอบก็คือ1รอบ port เนาะรอบ port หรือรอบโควต้าเนี่ยอันนั้นเราต้องเตรียมเกรดใช่ไหมลูกเราต้องรู้ว่าเกรดเฉลี่ยเราถึงแล้วมีผลงานมีอะไรเงี้ยบางคนแบบว่าไม่หวังรอบ port ละอะไม่ได้รอบ port อะไม่ได้รอบ port ไม่เป็นไรไปรอบใหญ่แล้วไปรอบใหญ่รู้ไหมเราสอบอะไรบ้างไปรอบใหญ่รอบใหญ่เราจะสอบอยู่ PAT 2กับ9วิชาสามัญใช่ไหมลูกPAT 2กับ9วิชาสามัญนะคะเพราะฉะนั้นตัว PAT 2อันนี้ก็สำคัญแล้วแต่วันนี้เรามาโฟกัสที่9วิชาสามัญเพราะตัวเนี้ยเราจะเจาะวิชาเคมีเลยเราจะได้รู้ว่าเราจะทำอะไรได้เราจะทำอะไรได้โอ้โห กีฟสวัสดีค่ะหยุดทักทายก่อนนะคะโอ้อันนี้พี่หยกเหมยขอบคุณมากหยกเหมยเขาบอกว่าเขาทำอัตนัยข้อหนึ่งได้จากครูเลยนะคะไม่โดนโจทย์หลอกยินดีมากๆครูเป็นกำลังใจให้ติดตามเพจครูไว้นะลูกใครที่เพิ่งเข้ามาเราจะลุยและเราจะสอบติดคณะที่ใช่มหาลัยที่ชอบไปด้วยกันครูจะพยายามออกมาไลฟ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ปีนี้ครูมี target ใหม่เลยครูมี target ใหม่ครูจะพาหนูไปสอบติดคณะที่ใช่มหาลัยที่ชอบโดยเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ใครที่เป็นเด็ก66เข้ามาแล้วใครที่มีคณะที่ชอบแล้วแล้วรู้ตัวว่าจะเริ่มพิมพ์เริ่มไหมครูหน่อยเราจะลุยไปด้วยกันใครพร้อมจะลุยสอบติดคณะที่ชอบมหาลัยที่ใช่ไปด้วยกันพิมพ์ลุยเข้ามาให้ครูหน่อยลูกพิมพ์ลุยค่ะ พิมพ์ลุยครูจะลบไลฟ์นี้ไหมคะไม่ลบค่ะไม่ลบฝากแชร์ไว้เลยค่ะแชร์เก็บไว้ดูเลยแชร์ให้เพื่อนแชร์ให้คนที่เรารักเลยใครพร้อมจะสอบติดคณะที่ชอบมหาลัยที่ใช่ไปด้วยกันพิมพ์ลุยเลยเดี๋ยวครูเปิดเพลงทรงพลังให้เลยนะคะ ลุยค่ะลุยใครพร้อมลุยเราจะลุยไปด้วยกันนะคะลุยตั้งแต่วันนี้ภารกิจของปีนี้ครูจะพาน้องๆที่อยู่ที่ติดตามเพจครูนิดพิชิตเคมีเรียนเคมียังไงให้สอบติดเนี่ยให้สอบติดไปด้วยกันนะคะอย่างของเหยียบหวยเห็นไหมคะเข้ามาบอกเลยว่าเข้ามาติดตามเพจครูแล้วได้เนาะแล้วก็ยังมีลูกศิษย์ครูอีกเยอะแยะที่ไปทำแล้วสอบนะคะมีทั้งติดแพทย์ติดเทคนิคการแพทย์ติดเภสัชนะทุกคนอ้าวเรามาเริ่มกันเลยเรามารู้เลยว่าเป้าหมายของเรานะเราจะสอบติดคณะที่ชอบมหาลัยที่ใช่เราต้องรู้ก่อนว่าคณะนั้นใช้คะแนนวิชาอะไร พอเรารู้แล้วถ้าเรารู้ว่าเราต้องใช้คะแนนวิชาเคมีในการสอบเราก็มาโฟกัสเลยค่ะลูกของ9วิชาสามัญเราจะโฟกัสได้เราต้องรู้ว่าน้ำหนักของวิชานั้นเทไปที่เรื่องอะไรเราจะได้อ่านหนังสือถูกครูขอเตือนและครูขอเน้นสำหรับเด็กม.5 เลยนะ ต้องหาตัวเองให้พบแล้ววันนี้ครูสั่งเลยครูสั่งเลยต้องหาตัวเองให้พบแล้วแล้วเรามาลุยไปด้วยกันใครพร้อมลุยพิมพ์ลุยกับครูเลยลูกใครพร้อมลุยแชร์ออกไปแล้วเราบอกว่ามาลุยไปด้วยกันนะมาลุยสอบติดคณะที่ชอบไปด้วยกันพอเราเสร็จปุ๊บนะลูกเรารู้แล้วเราจะต้องมาโฟกัสว่าเราจะเตรียมตัวในการสอบอย่างไร โดยที่เราจะเริ่มวางแผนมีใครไหมจะอ่านหนังสือและจะอ่านฉันวางแผนแล้วฉันเตรียมตัวแล้ว แต่ฉันไม่รู้เลยว่า ฉันจะอ่านยังไงแล้วก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆไหนใครที่วางแผนจะอ่านหนังสือแต่ไม่ได้อ่านสักทีผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆไหนใครเป็นพิมพ์หนึ่งมาหน่อยใครเป็นกดหนึ่งให้ครูหน่อย ใครที่บอกว่าหนูจะเริ่มอ่านหนังสือแล้ววันนี้กดหนึ่งให้ครูหน่อยแล้วไม่ได้อ่านสักที <laughs> ไม่ได้อ่านสักทีมีใครเป็นบ้างมีใครเป็นบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะลุยไปด้วยกันนะลูกวันนี้ครูออกมาคุยแล้วครูมาบอกเลยว่าเทอมนี้เป้าหมาย target ของปีนี้ของครูเลยนะ เห็นไหมเครือวันบอกหนึ่งใช่เลยลูกใช่เลยเชอวันบอกหนึ่งไหนมีใครเป็นบ้างว่าฉันจะอ่านหนังสือแล้วแต่ฉันผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้ว่าเริ่มจากตรงไหนใครเป็นกดหนึ่งมาใครเป็นกดหนึ่งเข้ามาโดยที่ไม่รู้เลยแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้อ่านใครเป็นบ้างนี่ทุกคนหลายคนเป็นอย่างนี้แหละ สุดท้ายก็ไม่ได้อ่านใช่ไหมสุดท้ายก็ไม่ได้อ่านมีเป้าหมายแหละตั้งเป้าไว้ว่า ปิดเทอมนี้ฉันจะอ่านหนังสือนะฉันวางแผนบางคนซื้อหนังสือมาตั้งไว้เป็นตั้งๆเลย แล้วก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ไม่ได้อ่านใครเป็นพิมพ์หนึ่งมาด้วยมีเครือวันอ๋อน้องพิมพ์สวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นลูก1เป้าหมายของเราเราจะลุยไปด้วยกันและเราจะสอบติดคณะที่ชอบทั้งเด็กที่ติดตามเพจครูเดี๋ยวครูมีทยอยลงให้พิมพ์บอก1 1เห็นไหมคะแล้วก็เด็กที่ลงคอร์สไม่ลงคอร์สก็ไม่เป็นไรเราจะลุยไปด้วยกันนะคะทีนี้อันนี้คือเป้าหมายเจตนารมณ์ของครูปีนี้เลยโฟกัสให้เด็ก66สอบติดคณะที่ชอบโดยที่เราจะลุยไปด้วยกันโดยมีครูนิดร่วมทางเดินกับพวกหนูไปด้วยโอเคนะโอเคนะทีนี้หนูมาดูเลยข้อสอบครูจะบอกนะเรื่องแรกจำได้ไหมอยู่ม.4 เรียนอะไร น้องๆที่มีเป้าหมายจะเรียนแผนวิทย์คณิตฟังไลฟ์นี้ด้วยนะลูกใครที่อยู่ม.3 กำลังจะขึ้นม.4 แล้วมี target เลยว่าหนูจะเรียนวิทย์คณิตเพราะอะไรหนูต้องคือคนเราอ่ะจะทำอะไรต้องรู้เป้าที่เราจะสอบอย่างเราจะสอบ9วิชาสามัญเพื่อสอบติดคณะที่เราชอบเราต้องมาดูก่อนว่าเนื้อหาที่เขาออกอ่ะเขาออกเยอะเรื่องอะไรบ้างเราจะได้โฟกัสถูกเราจะได้ยิงเล็งเป้าให้ถูกไงลูก โอเคเป้าเราจะเล็งเป้าให้ถูกหนูดูเลยเรื่องแรกที่ออกนะคะคือความปลอดภัยและทักษะในปฏิบัติการเคมีอันนี้ออก1ข้ออันนี้คือเคมีม.4 เทอม1ครูจะบอกให้นะม.4 นะบทที่1ไอ้เรื่องความปลอดภัยนี่ยังไม่ยากหรอก แต่บทที่เริ่มยากสำหรับเด็กที่ไม่มีพื้นฐานเคมีเลยคือเรื่องอะไรรู้ป่ะ เรื่องอะตอมและสมบัติของธาตุ ครูเนี่ยเปิดทุกปีที่ครูสอนครูจะเปิดปรับพื้นฐานให้เด็กม.3 กำลังจะขึ้นม.4 ใครมีน้องๆบอกเขานะลูกถ้าหนูมีพื้นฐานการเปิดการเรียนว่าการอ่านชื่อธาตุการเขียนสารประกอบอะไรแล้วเรื่องนี้มันจะไม่ยากเลยหนูเห็นไหมคะว่า9วิชาสามัญออกของเคมี1 3 4 7 8ข้อ8ข้อนะใครที่จะอ่านหนังสืออะข้อ1ถ้าไม่อยากอ่านข้ามไปก่อนได้ หนูเห็นไหมว่าบทที่1มันออกแค่ข้อเดียวหนูจะไปทุ่มให้มันไหม เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่ออกเยอะอะไรที่ออกน้อยเราไม่ทิ้งแต่เราไปโฟกัสตัวที่ออกเยอะแล้วทีเนี้ยมันจะมีอยู่2 part นะเคมีอ่ะมันจะมี part คำนวณกับ part ทฤษฎี ใครชอบคำนวณกด1ให้ครูหน่อยใครชอบทฤษฎีกด2เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่ได้คำนวณเลยฉันได้ทฤษฎีฉันจะไปโฟกัสที่อะไรคือเด็กบางคนน่ะครูยอมรับนะลูกบางคนไม่ได้คณิตศาสตร์แล้วไม่ค่อยคล่องคำนวณ ใครเป็นบ้างเรียนเคมีรู้เรื่องนะแต่พอไปเจอตัวเลขเยอะๆคือไปไม่เป็นน่ะ จะตายอะไรเงี้ยแบบคิดไม่ได้แล้วก็งมอยู่อย่างนั้นน่ะในเมื่อเราไม่ได้เราก็ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ฟังคำครูนะลูกถ้าเราคำนวณคณิตศาสตร์ยากๆไม่ได้หนูเห็นไหมว่าเนี่ยเคมีอันนี้อ่ะพันธะอะตอมอันเนี้ยเขาไม่ได้คำนวณเห็นไหมอันเนี้ยเขาออกตั้ง7ข้อโดยเฉพาะพันธะเคมีอันนี้ยังเป็นของม.4 เทอม1อยู่เลยนะลูก เพราะฉะนั้นในเรื่องพันธะกับเรื่องอะตอมนะถ้าใครที่ได้ปรับพื้นฐานเคมีมาก่อนนะครูบอกเลยว่าหนูเรียนยังไงหนูก็รู้เรื่องแต่ใครที่ไม่ได้ลงปรับพื้นฐานแล้วมาวัดดวงเอาตอนเคมี1หนูต้องตั้งใจเรียนในห้องเป็นพิเศษ ถ้าไม่ได้เรียนตอนเนี้ยไปดูตารางธาตุเลยตารางธาตุเนี่ยดูเลยว่าให้รู้เวลาครูเขาพูดอะไรให้รู้ว่าอยู่หมู่ไหนครูจะบอกนักเรียนครูเสมอว่าไม่ต้องจำทุกตัวในตารางธาตุนะลูก แต่ถ้าครูพูดว่าโซเดียมต้องบอกให้ได้ว่าอยู่หมู่ไหนครูพูดว่าออกซิเจนต้องบอกให้ได้ว่าออกซิเจนอยู่หมู่ไหนประมาณนี้นะครูโฟกัสชัดเจนนะคะลูกโอเคไหม มาดู อันนี้คือเคมี1นะใครที่เป็นเด็ก66แล้วไม่รู้จะเริ่มอ่านจากตรงไหนไล่ไปจากตรงนี้เลยแล้วปีเนี้ย ทั้งปีอ่ะสสวทเป็นคนออกข้อสอบลูก แบบเรียนแบบทดสอบที่อยู่ท้ายบทเรียนท้ายหนังสือสสวทครูไม่ได้เอาหนังสือมาไว้ใกล้ๆท้ายหนังสือสสวทเนี่ยครูจะบอกให้ว่าเขาแกะมาจาก9วิชาสามัญอ่ะครูเปิดให้ดูเนี่ยพวกท้ายหนังสือเรียนน่ะลูกเนี่ยส่วนใหญ่แบบฝึกหัดท้ายบทหลายๆคนทิ้งไปใช่ไหมพวกแบบฝึกหัดท้ายบทเนี่ย เขาแกะมาจาก9วิชาสามัญนะ แล้วคนที่ออกข้อสอบคือสสวท คือหนูอ่านคู่มืออ่านได้อ่านทำโจทย์ฝึกต่างๆทำได้แต่ไปฝึกทฤษฎีแล้วลองมาลุยโจทย์สสวทของเราสิลูก ปัญหา ใครเป็นบ้างเวลาทำโจทย์ในสสวทแล้วทำไม่ได้แล้วช้า ใครเป็นพิมพ์เป็นมาหน่อยสิลูก ใครเป็นพิมพ์เป็นมาหน่อยใครที่แบบว่าพอเจอโจทย์ในหนังสือสสวทแล้วงง แล้วทำไม่ได้ หรือบางอันทำได้แต่ใช้เวลานานมากไหนใครเป็น เพราะฉะนั้นครูยังมาเน้นย้ำอยู่ว่าในเมื่อสสวทออกข้อสอบหนังสือสสวทของพวกหนูทิ้งไม่ได้นะ คือทฤษฎีไม่ใช้ก็ได้อยากได้ concept สั้นๆใช่ไหมลูกอยากได้ concept สั้นๆที่เข้าใจง่ายหนูเอา concept จากข้างนอกแล้วหนูมาลุยโจทย์สสวทที่อยู่ในหนังสือเสริมนะคะแต่ถ้าในคอร์สเรียนของครูนะคอร์สเรียนของครูทุกคอร์สเรียนไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนเคมี5ของพี่ม.6 ครูจะยึดสสวทเป็นหลักนะลูกครูจะดึงแนวโจทย์มาร่วมกันแล้วครูก็มาใช้มาใส่ทฤษฎีและมาทำให้มันสั้นกระชับให้พวกหนูเข้าใจง่ายๆไงโอเคไหมหนูดูนี่ดูเรื่องโมลเรื่องโมลอันนี้คือเคมี2อันนี้คือ part คำนวณ part คำนวณเนี่ยใครที่ชอบคำนวณเก็บ part คำนวณครูไม่ได้ให้ทิ้งตรงไหนนะแต่ครูให้หนูโฟกัสให้ถูก หนูจะได้ไม่ท้อแท้แบบบางคนพอไม่ได้คำนวณคือฉันทิ้งก็ได้เคมีอย่างเงี้ยลูกศิษย์ครูหลายคนเป็น พอไม่ได้คำนวณฉันทิ้งก็ได้มันมีทั้งภาคทฤษฎีมันมีทั้งภาคคำนวณลูก เอาอันไหนก็ได้ไม่เป็นไรเอาอันไหนก็ได้โอเคป่ะโอเคป่ะหนูมาดูใครที่ชอบคำนวณเรื่องโมลสารละลายปริมาณสารสัมพันธ์จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีทั้งข้อยากและข้อง่ายปะปนกันใครที่ฝึกโจทย์ในหนังสือสสวทอย่างคล่องน่ะ ข้อสอบ9วิชาสามัญหนูก็จะแบบว่าแล้วหนูก็ไปลองเอาข้อสอบเก่ามาใช้อันนี้คือข้อสอบปี64ที่ออกเห็นไหมครูมาให้ดูว่ามันน้ำหนักตรงไหนอ้าวตรงนี้มาเริ่มตั้งแต่เรื่องแก๊สและสมบัติของแก๊สเป็นของเคมี3เคมี3คือของม.5 เห็นไหมคะลูกเรื่องแก๊สเนี่ย หลายๆคนชอบเท คิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องไม่ยากแล้วบางคนทิ้งอ่ะ <coughs> หนูเห็นไหมว่าปี64เรื่องแก๊สออกทั้งปรนัยและอัตนัย เรื่องที่เป็นกราฟนะลูกกฎของบอยของชาญของเกรุแสก แก๊สในอุดมคติเห็นไหมคะเรื่องนี้หลายๆคนบางคนเทอ่ะบางคนทิ้งอ่ะแต่จริงๆเรื่องนี้ออกตั้ง3ข้อเห็นไหมมีอัตรามีสมดุลหนูมาโฟกัสเลยของม.5 เมื่อกี้ม.4 ออกอย่างละ7ใช่ไหมเทอม1 7เทอม2 7มาดูม.5 ม.5 ม.5 เทอม1เราถึงสมดุลนะเห็นไหม เรื่องแก๊ส3มีอัตนัยด้วย1เห็นไหมคะแล้วมีอะไรอีกอัตรา3เนี่ย9ละ เห็นไหมเป็น6 7 8เป็นช้อย8เป็นอัตนัย2 90หนูเห็นไหมว่าเนื้อหาหนักมันจะอยู่ม.5 เทอม1ด้วยม.5 เทอม1เพราะฉะนั้นเวลาวางแผนอ่านหนังสือจะได้วางแผนถูกม.5 กำลังจะขึ้นม.6 ลองโฟกัสนะเที่ยวอย่างมีที่เรียนกับเที่ยวอย่างไม่มีที่เรียนอันไหนเที่ยวแล้วมีความสุข ตอนนี้ โฟกัสไปที่การมีที่เรียนให้ติดคณะที่หนูชอบเพราะมันคืออาชีพที่หนูจะต้องเป็น บางคนแบบทุ่มเทคาดหวังอยากสอบติดแพทย์ไปให้สุดลูกครูไม่อยากให้หนูลดขนาดความฝันของพวกหนูเลยอยากสอบแพทย์ไปลุยแพทย์เหนื่อยตอนนี้ครูอยากให้เด็กม.5 กำลังจะขึ้นม.6 เด็ก66โฟกัสที่การเตรียมตัวอ่านหนังสืออาจจะไปเที่ยวกับครอบครัวได้บ้างวัน2วันแต่ดึงตัวเองกลับมาให้ได้ แล้วหนูลุยมันให้เต็มที่ครูเชื่อเสมอว่าทุกอย่างที่เราทำมันเต็มที่ผลลัพธ์มันจะออกมาดีเสมอครูฟันธงเลยครูฟันธงนะลูกเพราะฉะนั้นหนูลุยหนูตั้งเป้าหมายแล้วลุยมันให้เต็มที่โอเคไหมใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อย ใครโอเคใครรู้ละใครจะลุยพิมพ์ลุยมาหน่อยลูกเราจะลุยไปด้วยกันตั้งแต่วันนี้เลยนะเดี๋ยวครูจะแบบว่า พยายามออกมาให้ได้มาเร็วได้เยอะที่สุดเพราะว่าครูจะมีสอนตอนเย็นในคลาสออนไลน์ทุกๆวันไงครูก็จะเลิกสอนประมาณ 2 ทุ่มครูมีทุกตัวของเคมีเนี่ยลูกตอนนี้กำลังเปิดเลยคลาสของใครที่อยู่ม.5 นะครูกำลังเปิดอินซีเลยเปิดคลาสของอินซีนะคะเรามาลุยใครลงตอนนี้เรียนซูมด้วยเรียนซูมของครูคือจัดเต็มนะครูบอกให้นะคะจัดเต็มโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเปิดคอร์สเตรียมสอบเข้ามหาลัยใครลงคู่กันก็ได้ ลงใครลงเคมี5บวกกับคอร์ส N คอร์ส N ปี66ครูให้ราคาพิเศษสุดๆครูจะบอกให้หลายๆที่ที่เป็นคอร์ส N แบบจัดเต็มเนื้อหาทั้ง13บทเหมือนครูนะลูกแล้วก็ลุยข้อสอบ PAT 2กับ9วิชาสามัญครูบอกเลยถ้าเป็นคอร์สสดนะหนูไปลงไม่ต่ำกว่าหมื่นกว่าทั้งนั้นแต่วันนี้ครูมาให้ราคาพิเศษพวกหนูนะใครที่ฟังไลฟ์นี้อยู่โอเคไหมอ้าวไปต่อ นี่อันเนี้ยหนูเห็นไหมคะสมดุลจนถึงสมดุลเลยนะเป็นของเคมี3แล้วมากดเบส4ข้อครูบอกแล้วกดเบส4ข้อไฟฟ้า4ข้อ8 9 10เห็นไหมม.5 ออก10ข้อ นี่เลยมีอัตนัย2ข้ออันนี้เป็นเคมี4ทีนี้หนูมาดูมีคนบอกครูว่านี่มาโฟกัสเคมีอินทรีย์อะครูโฟกัสให้เลย มีคนถามครูว่าครู หนูไม่เรียนเคมี5ให้จบก่อนหนูไปลงคอร์ส N เลยได้ปะ คอร์ส N เนี่ยโดยหลายๆที่เขาจะพาลุยโจทย์ใช่ไหมลูก แล้วเวลาบางที่อ่ะเขาก็จะแบบว่าสอนแค่โจทย์เขาไม่ได้พาทวนเนื้อหา แล้วเวลาที่หนูมาเจอข้อสอบที่เป็นข้อสอบอินทรีย์ซึ่งมันมีตั้ง6ข้อเห็นไหมคะบางข้อมันพ่วงกันด้วย คืออินทรีย์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบในวิชาเคมีเหมือนหนูแยกศาสตร์ออกมาการอ่านชื่อก็อ่านไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วนะการเรียกชื่อก็ไม่เหมือนการใช้คำการอะไรต่างๆก็ไม่เหมือนถ้าครูแนะนำและมีโอกาสครูอยากให้เรียนอินทรีย์ให้จบก่อน เรียนเคมีของม.6 ให้จบก่อนเขาไม่ได้ออกแค่อินทรีย์นะจ๊ะเธอเขาออกทั้งอินทรีย์และพอลิเมอร์9ข้อเลยนะ9ข้อเลยใครยังอยู่กับครูใครยังอยู่ใครยังอยู่ใครอยู่พิมพ์หัวใจกดหัวใจมาให้หน่อยเร็วๆเห็นไหมคะลูกเขาออกตั้ง9ข้อเลยเพราะฉะนั้นครูก็เลยอยากให้หนูหนูเนี่ยอยากให้หนูหนูเนี่ยเก็บเคมี5ให้เสร็จก่อน
เคมีของม.6 ให้จบก่อน
เก็บเคมี5ให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาลุยคอร์ส N ไปด้วยกัน ยังมีหัวใจเห็นไหมคะหนูเห็นไหมมันออกตั้ง9ข้อเนี่ยลูก เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเลยคือ9วิชาสามัญที่เราต้องลุย หนูหนึ่งเลยนะถ้าใครจะเอารอบพอร์ตครูไม่อยากให้เลือกตามกระแส ครูไม่อยากให้เลือกเพราะว่ามีโควต้าคณะนี้คณะเนี้ยครูอยากให้หนูเลือกคณะที่หนูชอบไปเลยโอเคไหมใครชอบคณะอะไรลองพิมพ์เข้ามาคุยกันนะใครชอบคณะอะไรโอเค อ่ะครูอยากให้หนูเลือกคณะที่หนูชอบไปเลยถ้ามันไม่ติดรอบนี้เราก็ไปลงรอบต่อไปได้ อาจจะติดช้าหน่อยแต่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ feel อะลูก feel เหมือนครูเนี่ยครูชอบเคมีเนาะครูก็จะเลือกทำอะไรที่เกี่ยวกับเคมีเป็นครูก็เป็นครูเคมีแต่ก่อนทำงานก่อนที่จะมาเป็นครูครูทำงานบริษัทครูก็ทำเกี่ยวกับเคมีหมดเลย แล้วพอมาเป็นครูครูก็ทำเป็นครูเคมีแต่ครูเป็นเนี่ยเพราะว่าครูชอบแล้วครูเห็นสารเคมีแล้วครูอยากรู้ไปหมดเลยครูก็เลยได้ feel แล้วพอเราทำอะไรที่เรามีความสุขอ่ะมันจะฟินมากลูกแล้วหนูจะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีครูบอกเลยมันจะฟินแล้วมันจะทำได้แบบ happy มีความสุขส่วนเรื่องเงินบางคนบอกว่าหนูจะเรียนคณะนี้แล้วผู้ปกครองไม่ให้เรียนเพราะเขาคิดว่ามันหาเงินไม่ได้ ถ้าหนูเก่งในสายอาชีพนั้นจริงๆและหนูชอบมัน มันจะมีแนวทางให้หนูหาเงินจนได้ อย่าลืมความสุขของตัวเองด้วยนะลูกอย่าลืมความสุขอย่าลืมสิ่งที่ตัวเองทำแล้วรู้สึกดีแล้วโฟกัสกับสิ่งนั้นด้วย ครูมั่นใจมากๆว่าทุกสาขาอาชีพหาเงินได้หมด <laughs> ได้หมดได้หมดจริงๆถ้าหนูชอบแล้วหนูรักแล้วหนูทำแล้วหนูมีความสุขอะลูกมันจะมีไอเดียมีแนวทางมีความคิด ให้หนูหาเงินเข้ามาหาตัวหนูเองได้หมดนะโอเคไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นครูมาบอกเลย สำหรับคนที่บอกว่าเรียนเอ็นเลยดีกว่าครูไม่เอาละเนื้อหาม.6 เดี๋ยวไปเรียนตอนเปิดเทอมครูจะบอกว่าถ้ามันเรียนจบแล้วเวลาไปลงคอร์สเอ็นมันก็ง่ายพอเปิดเทอมไปม.6 ก็ไม่ต้องไปพะว้าพะวงอะไรอย่างเงี้ยลูกเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นควรเรียนของม.6 เคมีอินทรีย์ให้จบเพราะว่าเคมีอินทรีย์มันเหมือนศาสตร์ใหม่อ่ะ มันไม่ได้อ่านชื่อไม่เหมือนไอออนิกไม่เหมือนโคเวเลนต์ไม่เหมือนอะไรแบบนี้นะลูกมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเข้าใจป่ะ แล้วทีเนี้ยถ้าหนูเรียนอินทรีย์ก่อนเนี่ยข้อดีคือเวลาหนูไปเจอโจทย์ที่เป็นสารอินทรีย์หนูก็จะเข้าใจมากขึ้นก็จะฟินมากขึ้นโอเคไหมโอเคไหมอ่ะใคร ไหนใครที่รู้ตัวเองแล้วว่าชอบอะไรลองพิมพ์เข้ามาบอกครูหน่อยนะคะแล้วใครจะลุยไปกับครูพิมพ์ลุยหน่อยค่ะครูจะออกมาติว9วิชาสามัญให้ถ้ามีใครที่พร้อมลุยไปกับครู เราจะลุยไปด้วยกัน เป้าหมายของครูของปีนี้เลยนะโฟกัสเลยของเพจครูนิดคือจะให้เด็กๆที่ติดตามเพจครูเนี่ยสอบติดคณะที่ชอบมหาลัยที่ใช่ให้ได้โอเคไหมใครพร้อมลุยไปด้วยกันพิมพ์ลุยเข้ามาหน่อยนะพิมพ์ลุยเข้ามาหน่อยแล้วเราจะลุยตั้งแต่วันนี้นะเราจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งแล้วนะ ใครที่มีปัญหาในการผัดวันประกันพรุ่งในการอ่านหนังสือ แล้วควบคุมตัวเองอ่านหนังสือไม่ได้คอร์สเอ็นสำคัญมากเลย โอเค เพราะฉะนั้นอย่าลืมครูมาให้แล้วว่า 9 วิชาสามัญเขาออกทุกบทและ 2 อย่าลืมนะ หนังสือสสวทโจทย์ โดยเฉพาะโจทย์ แนวโจทย์ที่อยู่ในหนังสือสสวททิ้งไม่ได้นะ แล้วใครที่บอกว่าเคมีอินทรีย์ไม่ค่อย เดี๋ยวค่อยเรียนก็ได้ เขาออกเยอะนะลูก เขาออกเยอะนะ อยากให้เจอโจทย์แล้วทำให้ได้ เห็นไหมเห็นไหมคือทุกตัวออกเยอะหมด ทีเนี้ยใครที่ไม่ได้คำนวณก็ไม่ต้องท้อนะลูก ใครไม่ได้คำนวณก็ไม่ต้องท้อ เคมีมันมีทั้ง part ทฤษฎีของเคมีอินทรีย์นี่ก็ part ทฤษฎี เอาทฤษฎีให้แม่ part ที่เป็นคำนวณจริงๆ คือนี่กรดเบส กรดเบสอัตราสมดุลก็ไม่เท่าไหร่ นี่โมลและปริมาณสารจริงๆ แล้วมันก็balance กันครึ่งๆอ่ะลูก ถ้าได้ทั้ง2 part เลยมันจะ perfect มาก แต่ใครที่ไม่ได้ทั้ง2 part ก็ไม่ต้องเครียด เราค่อยๆลุยไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นและดีขึ้นในทุกๆวันนะ ครูฝากนิดนึง tie-in ใคร อันนี้ tie-in อันนี้ tie-in ใครที่บอกแล้วพร้อมลุยแล้ว เราอยากสอบติดคณะที่ชอบมหาลัยที่ใช่ ครูมีคอร์สเลยเรียนสดผ่านซูมด้วย เนี่ยคอร์สเคมี 5 ทั้ง2เล่ม หนังสือสีนะจ๊ะ ส่งให้ถึงบ้าน เรียนซูมค่ะ เรียนกัน 30 ชั่วโมงแล้วมีคอร์สออนไลน์ที่ครูมั่นใจมากๆว่า หนูเอาใช้ทบทวนได้ แล้วใครที่เรียนในคอร์สของครู ครูมั่นใจเลยว่า หนูทำข้อสอบเข้ามหาลัยได้แน่นอน เพราะประสบการณ์ครูสอนนักเรียนมารุ่นต่อรุ่นลูกมีตั้งแต่ติดแพทย์ ติดเภสัชติดทันตะมีทุกสาขานะคะ ใครที่อยากลงแค่อินทรีย์ก่อนได้ คอร์สนี้ครูให้ราคาพิเศษนะ เรียนซูมเรียนสดด้วยนะ ซูมครูไม่ใช่ว่าอัดจากซูมนะลูก ครูใช้ซูมในการพูดคุยปรึกษากับพวกหนูเฉยๆแบบสงสัยให้ตอบได้อย่างเงี้ย แต่โปรแกรมที่ครูใช้สอนนะครูใช้โปรแกรมไลฟ์แบบคมชัด แล้วมีการใช้แอนิเมชันเคมีในการสอนเหมือนที่ครูสอนหน้าเพจเลย แต่ทำไมครูต้องใช้ซูม ใช้ซูมเพื่อให้หนูเห็นจอ แล้วก็ให้หนูพูดคุยกับครู ไม่เหมือนซูมทั่วๆไปที่ตามโรงเรียนใช้สอน เอาจอเล็กๆ แล้วก็ครูมาชี้ไม่ใช่นะ คนละแบบพอครูบอกว่าสอนใช้ซูมเด็กบอกเรียนซูมไม่รู้ แต่พอเด็กมาเรียนซูมกับครูบอกเลยว่าซูมที่เสมือนเรียนอยู่หน้าห้องเรียนสดนะคะ ครูมั่นใจครูการันตี ใครเรียนเคมีกับครูแล้วลงเรียนแล้วบอกว่าเรียนไม่รู้เรื่องเลยครูคืนเงิน 100% เลยครูรับประกัน ครูรับประกันถ้าบอกว่าเรียนไม่รู้เรื่องเลยครูคืนเงิน 100% นะคะ ใครเนี่ยครูอยากให้ลงแพ็คคู่มาก ครูให้ราคาดีมาก ปกติคอร์สเอ็นเต็มรูปแบบนะลูก 13 บท ติว PAT 2 ติว 9 วิชาสามัญให้ด้วย ปกติราคามันจะอยู่เป็นหมื่นเลยนะ ครูก็ลดพิเศษมาเหลือ 9,000 กว่าบาทละ แล้วก็ลดให้อีก 7,590 บาทนะคะถ้าใครลง2คอร์สคุ้มสุดๆ 8,880 บาทลงคู่กันสามารถแบ่งชำระได้ถ้ามีบัตรเครดิตเนี่ยแบ่งชำระได้10เดือนเลยลูกตกเดือนละ800กว่าบาทเองนะคะหรือใครไม่มีบัตรเครดิตอยากแบ่งผ่อนชำระแบ่งเป็นงวดได้เข้ามาคุยเลยแอดมินครูทุกคนใจดีครูบอกเลยแอดมินครูทุกคนใจดีรวมทั้งครูก็ใจดีใจอ่อนกับนักเรียนตลอดโอเคไหมไหนวันนี้ใครพร้อมจะลุยสอบติดคณะที่ชอบครูเน้นมากเลยไอ้สอบติดนะมันสอบไม่ได้ไม่ยากหรอกแต่สอบยังไงให้มันอยู่กันในคณะที่เราชอบ มหาลัยที่ใช่ ใครพร้อมลุยกับครูพิมพ์ลุยแล้วเราจะลุยไปด้วยกันโอเคไหมวันนี้ขอให้ลูกศิษย์ครูนิดนะคะใครที่ไปสอบอย่างน้องพิมพ์อย่างใครเนี่ยอย่างเหมยหยกอย่างเงี้ยขอให้สอบติดคณะที่หนูชอบนะครูจะเป็นกำลังใจให้ครูจะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะนี่พี่เขาเห็นไหมจากดูไลฟ์ครูก็ไปทำข้อสอบอัตนัยได้ครูบอกเลยว่าครูสอนครูชี้ครูจี้เพราะว่าครูแบบ ครูอยากให้พวกหนูได้จริงๆนะคะแล้วคอร์สเรียนครูครูมั่นใจว่าคุ้มมากๆใครลงเรียนของครูแล้วบอกว่าเรียนไม่รู้เรื่องเลยครูนิดพูดอะไรก็ไม่เข้าใจขอเงินคืนเลยค่ะครูคืนเงินให้ 100% เลยถ้าบอกว่าครูแบบสอนแล้วไม่รู้เรื่องนะ <laughs> โอเคไหมโอเควันนี้ก็ขอให้ทุกคนสมหวังเดี๋ยวเราพบกันในไลฟ์แล้วครูจะบอกครูจะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะลูก สามทุ่มครึ่งนี่แหละกดติดตามเพจครูไว้แล้วเราจะมาลุยสอบติดคณะที่ชอบมหาลัยที่ใช่ไปด้วยกันวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะนอนหลับฝันดีนะแล้วใครอยากเรียนคอร์สไหนเคมีมีทุกคอร์สลูกมีทุกคอร์สใครมาฟังแล้วอยากเรียนคอร์สไหนทักถามเลยแอดมินครูทุกคนใจดีนะคะในเพจครูเนี่ยสามารถแบ่งผ่อนชำระได้ด้วย10เดือนเนี่ยโอเคไหมสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตนะคะถ้าไม่มีบัตรเครดิตอยากแบ่งผ่อนอยากมัดจำอะไรคุยได้โอเค วันนี้หลับฝันดีนะคะแล้วเจอกันไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบาย